เอ่อ ผู้ติดตามนะครับ แล้วก็คนที่สนใจงานช่างนะครับ วันนี้ นายช่างซ่อมได้มากับตัวนี้นะครับ นู่นน่ะ ไม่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 เห็นยี่ห้อนะครับ เวลาเราซื้อสีต้องซื้อสีที่ เขาขายได้นะครับ ขายบ่อยๆนะครับ ถ้าเกิดเรามาซื้อสี ที่ขายยากจะเจอประมาณนี้นะครับ มันจะเป็นก้อนนะครับเขาทิ้งไว้นานนะครับ ทุกสีนะครับมันมีการเสื่อมสภาพนะเวลาวางไว้นานแล้วมันจะเสื่อมสภาพนะครับ คนซื้อไม่รู้ใครซื้อนะครับ
ฝากถึงคนซื้อด้วยนะครับ
ฝากถึงคนซื้อด้วยนะครับ มันจะเป็นก้อนและจะลำบากกับ คนที่ทำงานสีนะครับ ครับ โปรเจกต์นี้นะครับโปรเจกต์ เอ่อ ครับขาตั้งตู้นะครับ ตอนนี้เรากำกำลังทำการเชื่อมไปเรียบร้อยนะครับ ดูหน้างานเชื่อมนะครับ ดูการเชื่อมนะครับ เชื่อมนะครับ ประมาณนี้นะครับ งานเรียบๆนะครับ สวยๆนะครับ
อย่างนี้เล็กอย่างนี้เล็ก
ช่างช่างช่างไฟเชื่อมนะครับ ช่างไฟเชื่อมนะครับ
อย่างนี้เล็ก
ก็ฐานตัวนั้นนะฮะเอามาวางตู้ตัวนี้นะครับ ตู้โหลดนะครับ ตู้โหลดควบคุมมอเตอร์นะครับ ตู้โหลดควบคุมมอเตอร์นะครับ
ไปเดี๋ยวได้เดี๋ยว กินจ้างไปแล้ว ถ้าคนจ้างอยู่เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ครับดูถาดนะครับ ถาดตัวนี้มันจะใช้ถาดต้องประมาณนี้นะครับ เวลาเราใช้ถาดนะครับ สามารถเอาลูกกลิ้งวางได้เลยถาดนี้นะครับ สั่งมาพิเศษนะครับ สั่งมาพิเศษนะครับ ลูกกลิ้งประมาณนี้แล้วก็ พอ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 อย่าถึงนี่ชิ้นเยอะนะครับ น้องแกะลูกกลิ้งให้พี่ดิ
ยอมเล่า
จุ่มนะครับจุ่ม เดี๋ยวพี่ก็จะ อ่าได้หนึ่งคอนเทนต์แล้วกู